จนยอมตัดผมและฉีกเสื้อของตัวเอง ต่อหน้าภรรยาที่รักเขาทั้งหัวใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ภายใน5 นาที พ่อตาของเขาจะนำบอดี้การ์ด50 คน บุกเข้ามาปิดบัญชีความทรยศนี้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือสงครามศักดิ์ของหัวใจ ที่เดิมพันด้วยชีวิต และอนาคตของทั้งสามคน สามีตัดผมฉีกเสื้อเพราะปกป้องเลขา แต่เพียง5 นาทีพ่อตาและบอดี้การ์ด50 คนบุกมาเอาคืน การทรยศ ลมเย็นของห้องทำงานยังคงนิ่ง แต่ภายในห้องกลับร้อนระอุจนลมหายใจแทบไม่ เสียงกรรไกรตัดผมดังกึกกึก ปลายผมยาวสลวยของเมียตกลงพื้น ทีละปอย ทีละช่อ ดวงตาของเธอแดงก่ำ เธอไม่ร้อง แต่ความเจ็บสะท้อนอยู่ลึกเหมือนแผลที่ไม่มีเลือด สามียืนอยู่ตรงหน้า มือยังสั่น อกกระเพื่อม เหมือนคนที่พยายามหายใจท่ามกลางควันไฟ เขาตะโกน เสียงแตกพร่า เธอทำได้อย่างไร ไปเหยียบความรู้สึกเลขาของฉันแบบนั้น เธอไม่ขยับ แต่ดวงตาของเธอเรียบเย็น เหมือนน้ำแข็งที่แข็งจนไม่แตก เขายื่นมือไป จับปกเสื้อเธอ แล้วฉีก เสียงผ้าขาดดังก้องเหมือนเปลวไฟพุ่งขึ้น เธอยืนเฉย ไม่ขยับ เพียงมองเขา เหมือนมองคนแปลกหน้า เลขา หญิงสาวร่างบาง ยืนด้านหลัง ใบหน้าซ่อนรอยยิ้มจางๆ ที่เธอพยายามปิดไม่มิด เธอรู้ ทุกอย่างนี้ถูกเตรียมไว้ เหมือนฉากละคร ที่พระเอกหลงผิดเชื่อในตัวร้ายที่ทำหน้าสงสาร ความเงียบเริ่มหนัก เหมือนกำแพงกดทับหลังคา แต่แล้ว เสียงรองเท้าหลายสิบคู่ หนัก ชัด สั่นพื้นห้องทำงานทั้งชั้น บานประตูถูกผลักออกอย่างรุนแรง พ่อตาเดินนำหน้า ใบหน้าสงบ แต่ดวงตาเย็นเฉียบจนเหมือนมีด ด้านหลังของเขา บอดี้การ์ดในสูทดำ เรียงเป็นกำแพงมนุษย์ 50 คน พร้อมยืนรอคำสั่งเดียว สามีหันกลับ ดวงตาเริ่มสั่น ริมฝีปากสั่นเหมือนคนเพิ่งรู้ว่าตัวเองยืนบนเหว พ่อตาไม่พูดแม้แต่คำเดียว เพียงมองรอยผมที่ถูกตัด เสื้อที่ถูกฉีก ลำคอของลูกสาวที่แดงจากแรงดึง ความเงียบคมกว่าใบมีด เฉือนความภาคภูมิของสามีราวกับผ้าบางๆ บรรยากาศในห้องเริ่มแน่น อากาศเหมือนหายไป ทุกคนแทบหายใจไม่ออก เลขา ที่เคยยืนอ่อนหวาน ใบหน้าเริ่มซีด เหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองปลุกมังกรที่หลับอยู่ พ่อตาหันหน้า ช้า ชัด มองตรงไปที่เธอ แล้วเอ่ยคำแรก น้ำเสียงเรียบ แต่หนักจนพื้นเหมือนสั่น เธอคือคนที่กล้าทำลูกฉันร้องไห้ใช่หรือไม่ สายตาของบอดี้การ์ดทั้ง50คู่ หันไปยังเลขา พร้อมกัน ราวกับคมดาบ25เล่มประสาน เลขาก้าวถอย เท้าแทบล้ม ลมหายใจติดคอ เหมือนมีมือบีบอยู่จากภายใน สามีรีบขยับ ยื่นแขนไปกันเลขาไว้ด้านหลัง อย่าแตะเธอ คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเย็นลงอีกขั้น เย็นจนเหมือนอุณหภูมิลดฮวบลงไปสู่เหวลึก พ่อตาหรี่ตาลง ช้า ชัด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่ไม่มีใครในห้องนี้คาดคิดว่าจะเกิด บอดี้การ์ดก้าวขึ้นหนึ่งก้าวพร้อมกัน พื้นแทบสั่น เสียงรองเท้าหนังหนักราวกับหัวใจถูกบด สามีเริ่มถอย อ้อมแขนที่กอดเลขาไว้เริ่มสั่น เขาเพิ่งเข้าใจ ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปกป้องความรู้สึกของคนที่ตนรัก แต่คือการไถ่รถต่อเลือดเนื้อที่เคยปกป้องเขามาตลอดชีวิต และในวินาทีนั้นเอง เสียงของลูกสาวคนเล็ก ที่เปิดประตูเข้ามาโดยไม่รู้เรื่อง ดังขึ้นเบาๆ แม่ ทำไมผมแม่หายไป ทุกคนในห้องหยุดนิ่ง เธอ หันไป มองลูก ดวงตาที่เคยแข็ง เริ่มมีน้ำ แต่พ่อของเธอก้าวไปข้างหน้าแล้ว และสิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้ ไม่มีใครสามารถหยุดได้อีกแล้ว เธอมองพ่อตา มองสามี มองเลขา และมองลูกสาว โลกทั้งห้องเหมือนหมุนช้า เสียงลมหายใจของทุกคนชัด เหมือนอยู่ในอุโมงค์แคบ อากาศหนืด หนัก กดทับทั้งอก พ่อตาค่อยๆย่อตัว ลูบศีรษะหลานเบาๆ น้ำเสียงอ่อนโยน แตกต่างจากบรรยากาศรอบตัว ปู่จะดูแลแม่ของหนูเอง คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธออ่อนลง แต่สามีกลับกัดฟัน กำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้น พ่อ ผมอธิบายได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แบบที่พ่อคิด พ่อตาไม่สนใจ ดวงตาเขามีเพียงเธอ ลูกสาวของเขา เลือดเนื้อของเขา หนู บอกพ่อมา เกิดอะไรขึ้น เสียงเรียบ แต่น้ำหนักหนักพอที่จะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอหลบตา ลมหายใจสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความเจ็บในอกยังไม่หาย เขาเชื่อเธอคนนั้น มากกว่าฉัน ประโยคสั้น แต่ชัด คม เหมือนค้อนตอกลงบนพื้นกลางห้อง เลเข้าหน้ามาหนึ่งก้าว น้ำเสียงอ่อน แต่สั่นเล็กน้อย คุณพ่อคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย ฉันแค่ บอดี้การ์ดด้านข้างยกมือ หยุดเธอ โดยไม่ต้องพูดอะไร สามีหันไปหาเลขา สีหน้ากังวล เหมือนคนที่เห็นเรือกำลังจม ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะไม่ให้ใครแตะเธอ คำพูดนี้ทำให้ห้องหยุดนิ่งอีกครั้ง เหมือนเวลาไม่เดินต่อ พ่อตาค่อยๆลุกขึ้น สีหน้าเรียบ ไม่โกรธ ไม่เสียงดัง แต่ยิ่งน่ากลัวกว่าโกรธ ลูก เธอเลือกระหว่างคนในครอบครัว และคนที่ทำลายครอบครัวนั้น สามีหน้าเริ่มซีด ดวงตาเลิ่กลั่ก เหมือนมองหาทางออกที่ไม่มีอยู่จริง พ่อไม่เข้าใจ ผมแค่ต้องการปกป้องเธอ เธอถูกว่า ถูกดูถูก เธอร้องไห้ทุกคืน ผมเห็นกับตา เธอเชิดใบหน้า สายตาเย็น ไม่ไหวเอน หรือว่าเธอลืม ว่าใครเป็นคนเริ่มเกมนี้ก่อน สามีชะงัก เหมือนโดนกระแทกกลางอก เลขาตาเบิกกว้าง มือเริ่มสั่น เล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือ พ่อตาขยับหันไปมองเลขา เพียงครั้งเดียว เลขาก็ทรุดคุกเข่าลงเอง โดยไม่มีใครบังคับ ความจริงบางอย่างกำลังเผยออก ช้า แต่ชัด เธอค่อยๆเดินไปใกล้เลขา สายตาจับจ้องไม่ละ เธอบอกเขาว่าฉันดูถูกเธอ ว่าเธอไม่คู่ควร ว่าเธอไม่มีวันมีค่าเท่าฉัน ใช่หรือไม่ เลขาก้มหน้า ริมฝีปากกัดแน่น ไหล่สั่น แต่ไม่พูดอะไร เธอถามอีกครั้ง ชัด เน้นคำ เหมือนตอกเสาเข็ม ใช่หรือไม่ เลขาน้ำตาไหล พยักหน้า ช้า หนัก รับสารภาพ โดยไม่เอ่ยคำ สามีหน้าขาวซีด เหมือนเลือดไหลออกจากร่าง มือที่เคยจับไหล่เลขา ค่อยๆปล่อย นิ้วสั่น เหมือนคนเพิ่งรู้ว่าตัวเองทำลายทุกอย่างด้วยมือของตนเอง พ่อตาเดินเข้ามาใกล้ ยืนระหว่างเธอ ลูกสาว และสามี ดวงตาเขาไม่แข็งกร้าว แต่ลึก เหมือนเห็นทุกอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้น ฉันเตือนแล้ว ให้รู้จักเลือกว่าใครจริง ใครลวง บอดี้การ์ดด้านหลัง ยืนเงียบ พร้อมรอคำสั่ง อากาศในห้องหนา เหมือนมีหมอกหนาทับพอร์ตทุกคน ลูกสาวกอดชายเสื้อแม่ เงยหน้าขึ้น น้ำตาปริ่ม แม่เจ็บไหม เธอยิ้มบาง ลูบหัวลูก เสียงนุ่ม แต่แฝงความปวดลึก ไม่เจ็บแล้ว เพราะวันนี้ มีคนอยู่ข้างแม่ สามีขยับเข้ามาหนึ่งก้าว น้ำเสียงเบา เหมือนคนใกล้จมน้ำ ผมขอโทษ ผมไม่รู้ ผม พ่อตายกมือ เพียงเล็กน้อย แต่แรงพอให้เขาหยุดพูดทันที ขอโทษ ไม่สามารถดึงคมมีดที่ปักลงในหัวใจคนอื่นออกได้ สามีน้ำตาเริ่มซึม แต่ไม่มีใครสงสาร แม้เพียงหนึ่งคน เลขายังคุกเข่า ร่างสั่น เหมือนจะล้ม บรรยากาศเริ่มอึดอัดขึ้นอีกครั้ง คล้ายมีบางสิ่งกำลังใกล้แตกหัก แล้ว จู่ๆ เสียงโทรศัพท์ของพ่อตาดังขึ้น เขามองหน้าต่อ สีหน้าเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย แต่ทุกคนในห้องรู้สึกได้ เขารับสาย เงียบฟัง ไม่พูดสักคำ จากนั้นเขาวางสาย ช้า และหันกลับมามองทุกคน ฉันรู้แล้ว ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ดวงตาของเธอ สามี เลขา และบอดี้การ์ดต่างสะดุ้งในใจ พ่อตาหันไปหาลูกสาวของตน แล้วพูดประโยคเดียว ที่ทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เลขา แต่เป็นคนที่พวกเธอไม่เคยคิดถึงเลย ห้องทั้งห้อง เงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง และในวินาทีนั้น มีเสียงประตูอีกครั้ง บานหนัก ถูกผลักเข้ามาช้าๆ เงาของผู้มาใหม่ ทอดยาวบนพื้นห้อง ก่อนที่ร่างจะก้าวเข้ามาให้เห็นชัดเจน ผู้มาใหม่ก้าวเข้ามา รองเท้าหนังขัดเงา ก้าวช้า มั่นคง ไร้ความลังเล แสงไฟกระทบ เผยใบหน้าชัด เป็นหญิงสาวในชุดสูทขาว เรียบ แต่งานตัดเย็บหรูหรา เธอคือพี่สาวของเธอ พี่คนโตของครอบครัวนี้ ผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ ผู้ที่เธอไว้ใจที่สุด ผู้ที่เธอเชื่อว่ารักเธอเสมอ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะดีใจ เพราะสายตาของพี่สาวคู่นั้น เย็น และนิ่ง เหมือนกระจกใสที่ไม่มีอุ่นใดหลงเหลือ พ่อตาหันไปมองเธอ ชัดเจน เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไร เธอมาแล้วสินะ พี่สาวยิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีความคิดถึง ไม่มีความรัก แน่นอน ฉันต้องมา เพราะเรื่องนี้ ฉันเป็นคนเริ่ม เสียงในห้องขาดหาย เงียบ เหมือนผ้าม่านถูกปิดทุกด้าน สามีหันไปมองเธอ ตกใจจนพูดไม่ออก เลขาที่คุกเข่าอยู่ เงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง พี่สาวเดินผ่านสามี ผ่านเลขา ไม่สนใจ เหมือนคนที่มองทุกอย่างต่ำกว่าเท้า เธอเดินมาตรงหน้าเธอ ยืนใกล้ จนลมหายใจแทบซ้อนกัน น้องรัก เสียงแผ่ว แต่แฝงพิษชัดเจน เธอขยับถอยครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว พี่สาวยกมือ ปลายนิ้วแตะผมที่ถูกตัด แต่เบา เหมือนเอ็นดู แต่กลับรู้สึกเย็นถึงกระดูก เสียของดีนะ ผมของเธอ ฉันเคยบอกแล้ว อย่าให้ใครแตะ ยกเว้นฉัน เธอขมวดคิ้ว ความทรงจำบางอย่างแล่นวาบ คืนหนึ่ง ในวัยเด็ก เธอเคยนั่งให้พี่สาวหวีผม พี่สาวเคยพูดแบบนั้นจริง ครั้งนั้นอ่อนโยน แต่วันนี้เหมือนคำสั่งของผู้ครอบครอง พ่อตาเอ่ยขึ้น น้ำเสียงชัด กดลึก ทำไมต้องทำแบบนี้ ลูกทั้งสองคือเลือดของฉัน เป็นครอบครัวเดียวกัน พี่สาวหัวเราะ เบา แต่ยาว เหมือนเสียงแก้วแตกช้าๆ ครอบครัวงั้นหรือ พ่อรักเธอมากกว่า ทุกอย่าง ทุกคน ทุกเรื่อง ตั้งแต่เด็กจนโต ฉันเป็นแค่เงา และวันนี้ ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ ว่าน้ำหนักของเงา สามารถบดคนได้เหมือนกัน บอดี้การ์ดทั้ง 50 คน ขยับเล็กน้อย แต่ยังไม่ทำอะไร คำสั่งยังไม่ถูกปล่อย สามีมองพี่สาว ดวงตาสั่น ความเข้าใจเริ่มช้า เหมือนเพิ่งต่อจิ๊กซอว์สำเร็จ หมายความว่า เรื่องระหว่างเลขากับผม พี่สาวยิ้ม มองเลขา ใช่ ฉันเป็นคนบอกให้เธอร้องไห้ ทำเป็นอ่อนแอ ทำเป็นถูกดูถูก เพียงเพื่อให้เธอปกป้อง และตัดสายสัมพันธ์จากน้องของฉันด้วยมือของตัวเอง เลขาน้ำตาไหล แต่ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะทุกอย่างคือความจริง เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจเหมือนถูกบีบ แต่ใบหน้ายังนิ่ง ไม่สั่น ไม่ร้อง พี่ทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เสียงของเธอเรียบ แต่ลึก เหมือนก้อนหินตกลงก้นบ่อ พี่สาวโน้มหน้า กระซิบใกล้ จนรู้สึกลมหายใจแตะผิว เพื่อให้เธอรู้ ว่าความรักที่เธอเคยมี ความเชื่อใจที่เธอเคยให้ ทุกอย่างสามารถถูกทำลายได้ ด้วยเพียงปลายนิ้วของฉัน สายตาของเธอค่อยๆเปลี่ยน จากเย็น เป็นแข็ง จากแข็ง เป็นดุ จากดุ เป็นลุกโชน แล้วตอนนี้ พี่คิดว่าฉันจะยอมเหรอ พี่สาวยิ้ม ไม่ถอย ไม่กลัว ไม่ต้องยอม เพราะเกมนี้ เริ่มมานานแล้ว และตอนนี้ ถึงตาของเธอ ที่จะสูญเสียบางอย่างเหมือนกัน เธอกัดฟัน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ลูกสาว ที่ยืนกอดเธออยู่ ถูกบอดี้การ์ดคนหนึ่ง ค่อยๆดึงออกไป ช้า แต่มั่นคง เธอหันขวับ ดวงตาหนัก หัวใจเหมือนหยุดเต้น อย่าแตะต้องลูกของฉัน พ่อ สามี เลขา พี่สาว ทุกคนหันมอง บอดี้การ์ดคนนั้น หยุด แต่ไม่ปล่อยมือ พี่สาวเอียงคอสบตาเธอ ช้า และคำพูดที่หลุดออกมาเบาๆ ทำให้อากาศทั้งห้องเย็นจนแทบแข็งตัว เธอคิดว่าฉันจะทำร้ายหลานงั้นหรือ ไม่หรอก ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ แต่ฉันจะสอนให้เธอรู้ ว่าความกลัวเป็นอย่างไร เธอรู้ทันที ว่านี่ ไม่ใช่เกมอีกต่อไป นี่คือสงครามในครอบครัว ที่ไม่มีใครตั้งใจเริ่ม แต่ไม่มีใครจะถอย แล้ว เสียงกระจกจากด้านหลัง แตกดังปัง ทำให้ทุกคนหันไปพร้อมกัน เสียงกระจกแตกสะท้อนทั่วห้อง เศษแก้วปลิวร่วง ประกายสะท้อนแสงไฟเหมือนหิมะแข็งคม บอดี้การ์ด5คนพุ่งไปทางเสียงทันที เสียงพื้นดังหนัก แต่ไม่มีใครพบใครอยู่หลังบานหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา ทำให้ผ้าม่านพลิ้ว อากาศเย็นจัด เหมือนพายุที่ค่อยๆก่อตัว ทุกคนหันกลับ แต่ตำแหน่งของลูกสาว ว่างเปล่า เธอหายใจติดขัด หัวใจเหมือนหยุดเต้น ร่างกายชาวาบ สายตากวาดหาทั่วห้อง ลูกสาวไม่อยู่ในอ้อมแขน ไม่อยู่ใกล้ขา ไม่อยู่ข้างหลัง หายไป บอดี้การ์ดคนนั้น ที่จับลูกไว้ ยืนว่างเปล่า มือว่าง ราวกับเด็กไม่เคยอยู่ในมือเขาเลย ความว่างเปล่านั้นทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนพังทลาย เธอพุ่งไป คว้าคอเสื้อบอดี้การ์ดคนนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยเปลวไฟ ลูกฉันอยู่ที่ไหน บอดี้การ์ดคนนั้นกลืนน้ำลาย สีหน้าตกใจจริง ไม่ใช่แกล้ง ผมเพียงดึงให้เด็กห่างนิดเดียว แล้วเธอก็หายไปจากมือของผมทันที เหมือนมีบางอย่างดึงตัวเด็กออกไปเธอสั่นไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะโกรธจนร่างกายแทบแหลก พ่อตาก้าวมา สีหน้าหนัก ลมหายใจช้าแต่มั่นคง เตรียมควบคุมทุกอย่าง แต่พี่สาว กลับยิ้ม รอยยิ้มบาง เหมือนคนที่รู้คำตอบก่อนใคร อย่าห่วง เด็กปลอดภัย ตอนนี้ เธอหันขวับ ตาแข็ง เสียงต่ำ เต็มไปด้วยไฟ พี่ทำอะไร พี่เอาลูกฉันไปที่ไหน พี่สาวไม่ตอบ ไม่รีบ ไม่ตื่น เธอเดินไปที่โซฟา นั่งลงอย่างสง่างาม ราวกับห้องนี้เป็นของเธอ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มือของฉันเอง มีคนอีกคน ที่อยากให้ลูกของเธอ อยู่กับเขามากกว่า สามีหน้าเปลี่ยนเฉียบ เหมือนเข้าใจบางอย่าง หรือเหมือนเคยเห็นภาพนี้มาก่อน หมายความว่า พี่สาวตัดคำ ชัด คม ตรง แม่แท้ของเธอ กลับมาแล้ว เธอชนะ ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเหมือนถูกแทงจากด้านใน แม่แท้ ผู้หญิงที่เธอไม่เคยรู้ชื่อ ผู้หญิงที่เธอเชื่อว่าตายไปตั้งแต่เธอเกิด ผู้หญิงที่พ่อไม่เคยเล่า ผู้หญิงที่ไม่เคยมีภาพ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา แต่ตอนนี้กลับพาลูกของเธอไป ลมหายใจของเธอหาย เหมือนอากาศถูกดึงออกจากร่าง พ่อตาหันไปทางพี่สาว สีหน้าตึง เหมือนความจริงที่เขาเก็บมานานกำลังถูกฉีกกลางห้อง เธอไม่ควรพูดชื่อคนนั้น น้ำเสียงพ่อตาแตก เหมือนแก้วราว พี่สาวหัวเราะเบา แต่แหลม เหมือนคันธนูดีดสาย ทำไม กลัวความจริงนั้นหรือ พ่อกลัวว่าเมื่อเธอรู้ ว่าเลือดของตัวเอง ไม่บริสุทธิ์อย่างที่เลี้ยงมา เธอจะไม่เหลืออะไรในโลกนี้อีก เธอยืนเงียบ ร่างสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ล้ม ไม่ถอย ฉันไม่สนว่าเลือดฉันเป็นของใคร ฉันไม่สนว่าใครให้กำเนิด ฉันมีแค่ลูกคนเดียว เสียงของเธอหนัก มั่นคง เหมือนหินผาในพายุ และฉันจะตามเขากลับมา พี่สาวยกคิ้ว ยิ้มเย็น คิดว่าเธอจะทำได้งั้นหรือ เธอไม่มีอำนาจ ไม่มีอิทธิพล ไม่มีใครอยู่ข้างเธอแล้ว แม้แต่ผู้ชายของเธอ ก็เลือกคนอื่นไปแล้ว เธอหันไป มองสามี ไม่ร้อง ไม่โกรธ เพียงเงียบ และสามีก็ทรุดลง เหมือนความกระจ่างแทงเข้าใจ พ่อตาตะโกนสั่ง เสียงดัง ดังก้องทั้งอาคาร ปิดทางออกทุกด้าน ค้นทุกชั้น ลูกของเธอต้องพบในคืนนี้ บอดี้การ์ดทั้ง50 คน เคลื่อนพร้อมกัน เสียงรองเท้าหนัก สั่นพื้น เหมือนฟ้าผ่าตรงหัวใจ แต่พี่สาวยังยิ้ม ไม่หวั่น ไม่ไหว พวกเธอตามไม่ทันหรอก เพราะผู้หญิงคนนั้นกำลังพาเด็กไปยังที่ที่เธอไม่กล้าเหยียบ เธอกัดฟัน เสียงลอดออกมาช้า แต่คมเหมือนใบมีด ที่ไหน พี่สาวเท้าคาง เสียงเบา แต่แผลลึก บ้านเกิดของแม่เธอ หมู่บ้านที่ถูกปิด ที่ไม่มีใครออก ไม่มีใครเข้า มาเกือบ20 ปี เธอรู้ทันที ว่าต้องไป ไม่มีการรอ ไม่มีการวางแผน เธอหันหลัง ก้าวตรงไปที่ประตู ราวกับวิญญาณถูกไฟผลัก แต่สามี วิ่งมาขวาง ยื่นแขน เสียงสั่น ฉันไปด้วย ฉันจะช่วย ฉันผิด แต่ฉันจะชดใช้ ขอให้ฉันไปด้วย เธอมองเขา สายตาไม่อ่อน ไม่แข็ง แต่ว่าง เหมือนเถ้าถ่านหลังไฟไหม้ ที่ฉันจะไป คือที่แห่งที่คนทรยศ ไม่มีสิทธิ์ยืน สามีหยุด แข็ง นิ่ง เหมือนหุ่น เธอเดินออกจากห้อง ประตูเปิด แสงด้านนอกจ้าสว่าง แต่แผ่นหลังของเธอ เต็มไปด้วยเงาของสงครามที่กำลังเริ่ม ขณะที่พี่สาวยังนั่ง ยิ้ม ราวกับเกมทั้งหมด ยังอยู่ในกำมือของเธอ และในเงามืดของทางเดินด้านหลัง เงาของเด็กหญิงตัวเล็ก ถูกพาเดิน โดยผู้หญิงผมยาว ในชุดดำสนิท ใบหน้าถูกซ่อน แต่ท่วงท่าคล้ายรู้จักโลกนี้ดีกว่าใคร ลมเย็น พัดผ่าน เหมือนเสียงกระซิบหัวเราะ จากอดีตที่ถูกปิดตายมานานมากแล้ว แอร์ในห้องสั่นไหวเบาๆ เสียงหายใจของทุกคนเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของแต่ละคนเต้นดังอยู่ในอก พ่อของเลขาค่อยๆหันหน้าไปมองจันฉาย สายตานุ่มลึก เต็มไปด้วยความหมายที่ไม่มีใครคาดคิด จันฉายก้มหน้า มือบีบชายกระโปรงแน่นจนสั่น เธอรู้ดีว่าเวลานี้ ไม่มีสิ่งใดปิดบังได้อีก พ่อของเลขากล่าวช้าๆ น้ำเสียงเหมือนดาบบางเฉือนผิว ฉันคิดว่าเธอจะยืนข้างลูกชายฉัน ทุกคนอึ้ง รวมถึงพากิน พากินมองสลับ เลขา และจันฉาย ความจริงบางอย่างเริ่มเรียงตัวในหัว เลขาไม่ใช่เพียงเลขา แต่เป็นภรรยาที่ไม่ได้รับการเปิดเผย ลูกสาวตระกูลใหญ่ ที่ถูกส่งเข้ามาทดสอบใจคน จันฉายเงยหน้าขึ้น น้ำตาล้นออกมา ฉันยืนข้างเขา ตั้งแต่วันแรก คำพูดนั้น เงียบจะหนัก พ่อของเลขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เหมือนกำลังทบทวน พากินรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องบีบรัดตัวเขา เขาเริ่มเข้าใจ ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเขาเอง ความลังเลของเขา ความรู้สึกอ่อนไหว ความหลอกตัวเอง เขาสูญเสียจันฉายไปทีละน้อย ในวันที่เขามองเลขาด้วยแววตาที่ไม่ควรมี เลขากัดริมฝีปาก สะโพกสั่นเล็กน้อย เธอเหมือนคนที่ต้องการพูด แต่ไม่กล้า พากินเอ่ยก่อน เสียงทุ้มแต่สั่น ทั้งหมดนี้เกิดจากฉันเอง ทุกคนหันมอง ฉันไม่ปกป้องใครเพราะหน้าที่ แต่เพราะฉันสับสนหัวใจของตัวเอง คำสารภาพหนักกว่าพายุ มันทำให้ทุกคนหยุดคิด จันฉายยิ้มทั้งน้ำตา รอยยิ้มที่เหมือนคนหมดแรง แต่ยังรัก เธอพูดช้าๆ ฉันไม่เคยต้องการให้เธอสมบูรณ์แบบ ฉันแค่ต้องการให้เธอเลือกฉันตั้งแต่แรก เธอกลั้นหายใจ เหมือนคำถัดไปจะเป็นการปล่อยทั้งหมด แต่วันนี้มันสายแล้ว พากินเหมือนถูกฟ้าผ่า ทุกสิ่งว่างเปล่า เลขามองจันฉาย หน้าตาไหลเงียบ ไม่ใช่เพราะชนะ แต่เพราะเจ็บไม่ต่างกัน พ่อของเลขาคลายท่าที ถอนใจยาว เรื่องใจไม่มีใครสั่งกันได้ เขาหันไปทางบอดี้การ์ด พยักหน้าให้ถอย พายุสงบในทันที เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น จันฉายค่อยๆเดินออกจากห้อง ไม่หันกลับมามอง แม้พากินจะเอ่ยเรียกชื่อเธอจนเสียงขาดหาย พากินทรุดนั่งลง มือปิดหน้า ทุกอย่างที่เขาคิดว่าปกป้อง กลับกลายเป็นเขาทำลายมันเอง เลขาคุกเข่าลงข้างๆ แต่ไม่แต่ตัวเขา เธอเพียงพูดแผ่วเหมือนลมราตรี รักที่ไม่มีความกล้า ย่อมจบแบบนี้เสมอ พากินไม่ตอบ เพราะเขารู้แล้ว จันฉายเดินไปยังลานกว้างหน้าตึก รถของตระกูลเธอจอดรออยู่ ทว่านี่คือจุดหักมุมสุดท้าย ชายสูงวัยที่ยืนข้างรถ ไม่ใช่คนขับ แต่เป็นพ่อของเธอ ตระกูลเก่าแก่ มีอำนาจไม่แพ้ฝั่งเลขา เขามองลูกสาว ถามเพียงหนึ่งประโยค พร้อมกลับบ้านหรือยัง จันฉายตอบ สายตาเด็ดเดี่ยว แข็งแรงกว่าที่เคย พร้อมแล้วค่ะพ่อ และในวินาทีนั้น พากินเพิ่งรู้ความจริง จันฉาย ต่างหากที่เป็นทายาทใหญ่ที่สุด ทรงอำนาจที่สุด และเป็นคนที่เขาทิ้งไป นี่ไม่ใช่เรื่องของความรักอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการสูญเสีย ที่ไม่มีวันได้กลับคืน และนี่ คือราคาที่หัวใจต้องจ่าย เมื่อเลือกผิดเพียงครั้งเดียว